ต้องบอกก่อนดีกว่านะว่ากับพี่โจ๊กเนี่ยสนิทกันนะครับแต่ว่าพูดถึงไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันเนี่ยนานแล้วนะนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ตัวพี่โจ๊กเขาก็ทำงานของเขานะครับของผมก็มีงานของผมหลายอย่างก็เลยไม่ค่อยได้คุยกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดให้มองมุมมองในเรื่องของคดีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคราวนี้น่าจะหนักกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับหนักกว่าเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยพี่โจ๊กเนี่ยเขาถูกดำเนินคดีเนี่ยให้ออกให้ออกนะครับเขาไม่ถูกดำเนินคดีไม่มีคดีอะไรเลยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันมีคดีด้วยนะครับก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับว่าคราวนี้จะจะรอดได้หรือเปล่านะครับจะให้พูดยังไงดีครับก็คืออย่างที่ผมบอกอะว่าอาจจะพี่โจ๊กก็ต้องหนักใจกว่าทุกครั้งแล้วกันนะคราวที่แล้วที่ผ่านมาถึงแม้จะออกจากตำรวจอะแต่พี่โจ๊กไม่มีคดีอะไรเลยนะครับก็ยังกลับมาได้แต่รอบเนี้ยมันมีคดีนะครับแล้วแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็ทำสำนวนมานานแล้วนะแล้วอย่างรองเต่าเนี่ยชื่อเขาก็มันไม่ใช่หน่อมแนมอะนะครับเขาก็เป็นคนจริงอะนะครับผมว่าถ้าเกิดจะมาไก่เกลี่ยกันอะคงจะลำบากแล้วแหละนะครับเพราะว่ามีการแจ้งความไปแล้วคือตอนเนี้ยอ่านใจพี่โจ๊กไม่ต้องคุยกันนะครับก็รู้ว่าอยากจะให้ ดี เอส ไอ หรือปปชไปทำเพราะว่าถ้าเกิดให้ตำรวจทำอ่ะมันเร็วอะครับมันไวแล้วมันก็ไม่ใช่ผลดีกับเขาแน่นอนนะครับเพราะว่าทางทางฝ่ายนี้เขาก็ดำเนินคดีอยู่แล้วแหละนะครับมันก็คุยลำบากนะครับเห็นผบ.จะเรียกไปก็ไม่เห็นจะเรียกสักที
ที่บอกว่าไม่ใช่ผลดีกับท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยในในมิติไหนในมิติของหลักฐาน
คือต้องบอกก่อนว่าหลักฐานเนี่ยมันเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มันนิ่งอยู่แล้วแหละนะครับแต่เรื่องระยะเวลาดีกว่าระยะเวลาดีกว่านะครับระยะเวลาถ้าตำรวจมาแป๊บเดียวส่งอัยการอัยการส่งฟ้องศาลแล้วครับแต่ถ้าไปปชมันใช้เวลานานไงครับอย่างที่ทุกคนเห็นข่าวนะครับคือเงินเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันไปใช้จ่ายครับมันมีการใช้จ่ายในเรื่องส่วนตัวหนึ่งแล้วนะครับกับเรื่องลูกน้องแล้วก็ยังมีในคอมของเจ้าคิดนะครับยังมีรายละเอียดไว้อีกว่าจ่ายอะไรบ้างอีกก็บอกว่าตรงเนี้ยผมเชื่อว่าพี่โจเขาก็คงจะจะจะบอกว่าเป็นเงินของเขาอะนะแต่เป็นเงินบริสุทธิ์ที่เขาได้มานะครับว่าได้มาจากไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าไอ้เงินไอ้ก้อนที่มันเป็นสีเทาสีดำเนี่ยนะเขาอาจจะไม่รู้เรื่องไงเออเขาก็ต้องสู้มาแนวนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถามว่ามีมูลหรือเปล่าให้ตำรวจแจ้งข้อหาเนี่ยมันมีมูลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสู้คดีเนี่ยอยู่ที่ศาลจะมองว่ายังไงมากกว่า
ก็เลยเลยปาดเหงื่อแทน
ปาดเหงื่อเลยเหงื่อแตกเลยพอถามถึงเรื่องพี่โจ๊กมาก
พี่โจ๊กจะมีชีวิตที่สิบไหมหลังจากรอดมาเป็นแมวเก้าชีวิต
อันนี้ไม่ขอคอมเมนต์ดีกว่าครับไม่ขอคอมเมนต์ว่าพี่โจ๊กจะมีกี่ชีวิตอะนะแต่ว่าหลายๆครั้งอะนะครับไปประมาทพี่โจ๊กไม่ได้อะเขาก็รอดมาได้ทุกครั้งอะนะแต่ว่าครั้งเนี้ยทางตำรวจเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวเธอรอดมาเนี่ยกูโดนแน่ เขาก็ต้องทำทุกวิถีทางแหละครับนะเอาเราพูดถึงตามหลักความเป็นจริงอะนะครับเขาก็ไม่สามารถปล่อยไปได้นะ
เออ จะไปมองว่าตำรวจพนักงานสอบสวนกลั่นแกล้งรองสุรเชษฐ์เหรอ
ผมไม่เคยบอกว่ากลั่นแกล้งเลยผมบอกมีเส้นเงินมาถึงนะครับจะไปกลั่นแกล้งกันได้ยังไง ใครจะกล้ากลั่นแกล้งบิ๊กโจ๊ก ไม่มีหรอกครับ
เออ
นะครับ
เออ
มันเป็นเรื่องของพยานหลักฐานผมก็คิดว่าทาง ท่านไตรรงค์แล้วก็ผู้การเต่าอ่ะเขาก็เห็นพยานหลักฐานแล้วเขาทำตามหน้าที่เขา นะครับส่วนจะผิดหรือไม่ผิดอ่ะพี่โจ๊กก็ต้องเอาพยานหลักฐานมาแสดงผมเข้าใจนะว่า เงินของมินนี่อ่ะมันเป็นแค่ส่วนเล็กที่เข้ามาในบัญชีพวกนี้ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วบัญชีมันใหญ่กว่านั้น นะครับมันก็ แค่ส่วนเล็กส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย